โทษนะคะ เขามีแฟนแล้วค่ะ ไม่เห็นหรอคะ เราก็จะรู้สึกว่าฉันสวย ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ฉันเลิศ
ไม่ เป็นให้เป็นเพื่อนไม่ได้ เขาคือครอบครัว
แล้วถ้าแฟนเก่ามาขอคืนดีล่ะข้อสุดท้าย
โอ้ย
อ่าคำถามจี๊ดมากเลยอ่ะเออตาย
คำถามสมมุติแต่ละอย่างเนี่ย เอามีดมาแทงเลยไหม
ฟังดูเหมือนผมยัง move on ไม่ได้เนาะเออ <laughs>
สวัสดีค่ะ พบกับ channel ภาเพลิน channel ที่จะพาทุกคนเพลินไปกับพาค่ะ และวันนี้นะคะพาอยู่กับ น้องนัทวิทย์นะจ๊ะ
ครับ
เฮ้ย น้ำตาไหลปะเนี่ย <laughs> ก็วันนี้เราสองคนจะมาทำคอนเทนต์เนอะระหว่างโสดมืออาชีพอย่างพาที่โสดมานานแล้วนะคะ กับ
อ้าวพี่พามีเคยมีแฟนด้วยเหรอ
ฮะเคยสิ
เลิกกันนาน
นานแล้วนานมากๆ
กี่ปีกี่ปี
เลิกเลิกมานานยังคะ
ครับ
คะ เพิ่งเลิกกันไม่นานนี้ เออ จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามชมเลยนะคะ Let's go และตอนนี้นะคะ พาเขาพร้อมที่จะตอบคำถามแล้วนะจ๊ะ เราไล่นัทวิทย์ไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะ <laughs> เราจะต้องได้คำตอบที่เรียวที่สุดนะจ๊ะ มาเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มเลย
โสดนานเท่าไหร่แล้ว
หกปีเลิกกันได้สี่เดือน
เลิกล่าสุดก็คือสองปี คบมาประมาณสี่ปีกว่า
ว่างๆทำอะไร
ฟังเพลงดูหนังครับ
นอนเล่นเกมดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าให้เลือกไปเที่ยวกับแฟนหรือไปเที่ยวกับเพื่อน
เลือกเที่ยวกับแฟนสิจ๊ะ
แฟนครับ <laughs>
<laughs> ติดผู้ชายติดผู้ชาย <laughs> ชอบเล่นเกมไหมชอบเล่นมากชอบเล่นแนวไหน Cookie Run Harvest Moon อะไรอย่างเงี้ยทำฟาร์มเก็บผักอะไรอย่างเงี้ยแนวแบบน่ารักน่ารักแล้วถ้าเกิดว่าแฟนชวนออกไปทำธุระเล็กๆน้อยๆแล้วเล่นเกมอยู่เหรอถ้าสมมติว่า Cookie Run อย่างเงี้ยมันวิ่งออกไปแบบว่าแบบจะทำลายสถิติแล้วจะได้แบบที่หนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็เล่นให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมแนว Harvest Moon อะไรเงี้ยที่สามารถ save ได้นู่นนี่นั่นก็ออกไปกับแฟนก่อน
แฟนครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่เล่นเกมอยู่แล้ว
ชวนแฟนมาเล่นด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้
<laughs>
มีรูปแฟนในมือถือไหม
<laughs>
ตอนนี้เหรอ
ใช้คำว่าแฟนเก่าค่ะอย่าใช้คำว่าแฟนตอนนี้เพราะเราเลิกกันแล้วเราขาดกันแล้วค่ะ
ไม่มีครับ
มีเป็นคลิปเลย <laughs> คือแบบมีมีมี
<laughs> อันนี้มันตอบตามความจริงเลยเนี่ย
ถ้ามีคนมาขอเบอร์แฟนต่อหน้า
ก็รู้สึกถึง รู้สึกไม่ดีแล้วก็จะบอกว่าไม่ต้องให้
ก็บอกไปสิโทษนะคะเขามีแฟนแล้วค่ะไม่เห็นหรอคะ
ห่วงครับ
ชอบแย่งของชาวบ้านนะมันไม่ดีนะ ไม่มีปัญญาหาเองเหรอ ไม่ได้เรื่อง แล้วมันก็ถ่ายไม่หยุดไม่คัดไม่อะไรไง
ถ้าเจอแฟนเก่าเดินมากับแฟนใหม่ในลิฟต์จะทำไง
ครับ
โอ้ เดินเข้าไปค่ะ เดินเข้าไปในลิฟต์เลย แล้วก็บอก อ้าวหวัดดีเป็นไงบ้างสบายดีไหม ก็คงทักค่ะ แล้วก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้ เออ อาจจะอย่างนี้ อาจจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นคุยแบบคุยคนเดียวอ่ะ เออว่า เอ้ย โอเค โอเค ตัวเอง ประมาณว่าฉันก็มีใหม่แล้ว
แต่ความจริง
ไม่มี ค่อยกลับมาร้องไห้ที่บ้านหนู
ก็ให้เขาขึ้นไปเราก็รอข้างนอก ก็ไม่ยุ่ง
ก็คือไม่เข้าไปด้วย
ไม่เข้าไปด้วย ไม่เข้าแน่นอนพี่ อ่าคำถามจี๊ดมากเลยอ่ะ เหมือนแบบ เอื้อตาย
ถ้าเกิดว่าเจอแฟนเก่าพาแฟนใหม่มาแล้วซื้อเก้าอี้โรงหนังติดกันแล้วเราอยู่คนเดียว
โอ้ว้าว
พาก็จะ
ไม่ดูเรื่องนั้น <laughs> ผมเดินออกเลย
พกผ้าห่มเข้าไปค่ะ แล้วก็ห่มคลุมไว้ข้างหนึ่ง
ไม่ไม่ดูต่อละ คือสภาพจิตใจมันสำคัญกว่า
แอบร้องไห้ เฮ้ยไม่ได้เรา move on แล้วเราก็จะรู้สึกว่าฉันสวยฉันอยู่คนเดียวก็ได้ฉันเลิศ
แต่ว่าก็จะนั่งดูคู่กันสามคน
กูหลายหลากหลายอารมณ์ คำถามสมมุติของมึงแต่ละอย่างเนี่ยเอามีดมาแทงเลยไหม
ไง ถ้าเป็นกูกูก็ออกเลยกูไม่นั่งดูต่อไง
ฮะอันนี้เหรอไม่ได้งกค่ะต้องดูต่อให้จบค่ะ
อยากดูมากกันนะอเวนเจอร์ภาคใหม่นะ
ก็ต้องออกครับผม เดี๋ยวค่อยหาโรงอื่นดูแล้วกัน ก็ปล่อยเขาสวีทกัน เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีไง เราไปอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วก็อาจจะแบบคุมไว้อะไรเงี้ยไม่อยากให้เห็นภาพนั้น ภาพมันบาดตาบาดใจค่ะ ถ้าเกิดแฟนเก่าโทรมาปรึกษา ถ้าเกิดแฟนเก่าโทรมาปรึกษาเรื่องแฟนใหม่แล้วแบบมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะให้คำปรึกษาค่ะก็ต้องค่อยๆคุยกันนะใจเย็นๆนะแต่ระหว่างที่พูดอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาที่พูดก็อาจจะแบบก็ค่อยๆคุยกันนะปรับความเข้าใจกันนะ ในใจคิดเดี๋ยวก็เลิก <laughs>
<laughs> ไม่อะพี่ ไม่เลย ไม่อยากคุยเลย จริงๆ ไม่ครับ
ถ้าเกิดว่าแฟนเก่ามาขอเป็นเพื่อนถ้าเป็นคนล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ เป็นให้เป็นเพื่อนไม่ได้ ก็ เป็นคนรู้จักคนอื่น จริงๆก็เคยเจอเขาในฐานะเพื่อน แต่ผมรู้สึกไม่โอเค ผมบอกเขาว่าเป็นเพื่อนไม่ได้
เพื่อนสนิทขนาดไหนอะถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนแบบโทรมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเล่าอะไรให้ฟังก็ก็จะรับฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าแบบ เป็นเพื่อนไปออกไปด้วยกันกินข้าวดูหนังเหมือนเดิมแต่ว่าใช้คำว่าเพื่อนอย่างเงี้ยไม่เอา
มันไม่ได้จริงๆครับ อืม
แล้วถ้าแฟนเก่ามาขอคืนดีล่ะข้อสุดท้าย
โอ๊ย
ขอคืนเดียวตอนนี้
ไม่เอาค่ะ move on แล้ว ตุ้งเอง
ก็ต้องคุยแล้วปรับความเข้าใจกันฮะ ปรับความเข้าใจกันคุยกันให้ตกลงให้เคลียร์ เคลียร์ประเด็นที่ไม่โอเคกันถ้าตกลงกันไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้ครับ แต่ผมยินดีเสมอนะ ยินดีเสมอยินดีที่จะคุยเสมอถ้ามันเป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ดีก็ไม่ควรพลาดโอกาสเอาในความรู้สึกผมนะอันนี้ต่อเติมพูดเติมได้ใช่ไหมพี่ผมรู้สึกว่าการที่เราไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนใหม่มันอาจจะยากกว่าคนเก่าตรงมันยากตรงที่ว่าคนเก่าเราผูกพันเหมือนครอบครัวไปแล้วอะเราหกปีอะคือคำว่าคำว่าครอบครัวพี่มันมันยากอะมันอยู่กันนานแล้วคนใหม่ที่เราเพิ่งถ้าเราไปมีคนใหม่เงี้ยมันก็ต้องเริ่มศูนย์ต้องตั้งแต่เริ่มนิสัยใจคอกันใหม่เลยเหมือนปรับใหม่ทุกอย่างเลย มันจะไม่เหมือนกับคนเก่าแต่คนเก่ามันรู้มันเหมือนครอบครัวเขาคือครอบครัว แล้วคอยคอยปรับความเข้าใจกัน นั่นคือความคิดผมนะ ถ้าเกิดเขามาขอคืนดีก็ต้องคุยทุกเรื่องให้มันเคลียร์แต่ถ้ามันไม่เคลียร์ก็
อ่า
คิดว่า move on ได้แล้ว คิดว่าตัวเอง move on ได้แล้ว
มั่นใจ
ตอนแรก move on ได้แล้วเอาตอนนี้เหรอก็มีความรู้สึกที่เป็นห่วงถ้าเป็นห่วงนี่ move on ได้ยังพี่ ผมยังไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองมันยังสับสนกับตัวเองแต่ถ้าตอนแรกในวินาทีที่เลิกกันตั้งแต่แรกๆเลยนะพี่ผมมันน่าจะเจอเหตุการณ์ใหม่ๆแล้ว มันทำให้เรา move on ได้ตอนตอนช่วงแรกนะแต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกเป็นห่วงไม่รู้ว่าให้คนดูคิดเองมันไม่ชัดเจน <laughs>
ตอนที่ฟังดูก็คือยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้เหรอ ระดับหนึ่ง move on ได้ระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่หมดเพราะเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมานาน แต่สักวันหนึ่งผมก็หวังว่าจะ move on ได้แหละถ้าเกิดเขาได้ดี เรื่องอดีตอะไรได้หมดเลย
โอเค
ตอบหมด พี่จะเติมแต่คำถามมันก็ได้
ตอนอยู่กับแฟนเก่าคิดว่าให้เขาได้มากน้อยแค่ไหน
ทั้งหมดพี่ให้ให้ใจเขาไปทั้งหมดเลยทั้งทุกอย่างอ่ะมีอะไรผมก็ ให้หมดเพราะว่าเขาคือ number one ของผมแล้วไง คือเขา ผมเนี่ยจะเป็นคนซีเรียสเรื่อง คนรักมากผมอยากจะสร้างอนาคตกับคนที่ผมอยากจะใช้ชีวิตร่วมแต่ถ้า มันเป็นแบบเนี้ยจบแบบเนี้ยผมก็คิดว่าน่าเสียดายนะ
คิดว่าดูแลเขาได้ดีแค่ไหน
ในมุมมองผมนะผมก็ดูแลเขาเต็มที่เท่าที่ผมมี ผมเปรียบเปรยเปรียบเปรยให้ฟังนะผมอาจจะมีเท่าที่ผมมีแต่ผมให้เขาไปร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ get feel ใช่ไหมประมาณว่าคนอื่นอาจจะมีมากกว่าผมแต่ผมก็มีเท่านี้แต่ผมให้เต็มร้อยคนอื่นอาจจะมีมากกว่าแต่ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาให้เต็มร้อยหรือเปล่าแต่สำหรับดาวอะเท่าที่ผมมีผมมีให้เขาหมดฟังดูเหมือนผมยัง move on ไม่ได้เนาะเออ <laughs> แต่ก็มันผ่านผ่านมาแล้วแหละ ก็รักษาเขาก็ดูแลเขาเท่าที่ผมดูแลได้เต็มที่แล้วกัน แต่ถ้ามันไม่ ไม่มากพอสำหรับเขาก็
ช่วงที่คบกับแฟนเก่า คิดว่าเราทำผิดที่สุดในชีวิตในในการคบกันน่ะ คืออะไร
อ๋อที่ผมทำผิดกับเขามากที่สุดใช่ไหมครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง เวลา อาจจะมีเวลาให้เขาไม่ได้มากเท่าที่ควรเพราะว่าส่วนมากชีวิตเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับการงานแล้วแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่กับเขา ผมเขาจะเป็นคนซีเรียสเรื่อง เอ่อการให้ความสำคัญกับเขามากๆเขาบอกว่าผมอะทำเขาเหมือนทีมงาน แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือผมทำงานไงแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่กับเขาแต่ว่าเขาก็ต้องทำงานด้วยกับผมแต่ในช่วงเวลาที่ทำงานน่ะ เขาก็อยากจะได้ความสัมพันธ์แบบ feel แฟนแต่ในในเวลางานผมก็ มันก็ต้องทำงานนะครับผม นี่แหละที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะ แต่สำหรับผมอ่ะมันต้องดูแลทั้งหลายฝ่ายทั้งงาน หลายๆอย่างด้วยแล้วเขาด้วย บางทีมันอาจจะไม่ได้ทั่วถึงก็เวลาอาจจะมีไม่พอสำหรับเขามั้ง ก็ไม่มั้งหรอกครับก็นั่นแหละเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ผมทำผิดกับเขา มากที่สุด <laughs>
ครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน จริงๆพาไม่ได้ฟังนัดเลยนะเออ
ผมก็ไม่ได้ฟังพี่พา
นัดก็ไม่ได้ฟังพานะ
แต่ดูพี่พาดูสดใสมาก สดใสตลอด
<laughs> ไม่ อันนี้คือยังไงเนี่ย
ครับ
เออทุกคนก็อย่าไปบัฟน้องมากเลยนะคะ
ฮะ เออ อะไร
เออ มันก็เป็นแบบว่ามุมมองอะไรอย่างเงี้ยยังไงอะ
ครับ
ไม่ได้ฟังอะ เออ พี่ฟ้าแอบบอกหน่อยดิเป็นไงบ้าง
<laughs>
<laughs> นัด
ตากล้องยังบอกว่าหนักเลย
เออ
มีคำถามพิเศษด้วย
มีอันนี้นี่พิเศษที่ไม่ได้ถามพี่พา
มัน เออ ไม่ได้ถามใช่ไหม
มีมีบางคำถาม
สำหรับผมพิเศษ
ใครเป็นเจ้าของช่องวะ นัทวิทย์หรือเปล่าเนี่ย
ดูมันได้
ฟิวมันได้
ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามน้องนัทวิทย์ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ
นัทวิทย์ ครับ
ไปปลอบนะตาน้ำตาไหลหรือเปล่า
ไม่
เหมือนน้ำตาจะไหลนะเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยพาจะพาไปเพลินอีกที่ไหนต้องติดตามชมนะ ลุ้นแล้วว่าอยากรู้แล้วว่าตอบอะไรไปบ้าง มีคำถามพิเศษด้วยนี่ใช่ไหมเออ <chuckles>